สูงเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีกีฬาสาธิตครับที่เขาจะจัดกันนะครับกีฬาสาธิตนะครับ มอรามเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับโรงเรียนสาธิตรามคำแหงสมัยก่อนผมเคยไปตัดสินกีฬาสาธิตน่ารักมากครับ น้องๆที่เรียนสาธิตนี่คุณพ่อคุณแม่เขาจะตามดูแลกันติดขอบสนามนะครับโอ้โหไปตัดสินกีฬาเรียนสาธิตนี่มีความสุขอยู่กับน้องๆหนูๆตัวเล็กๆครับหลายรุ่นอายุนะครับถ้าใครไม่เคยไปสัมผัสน้องๆเยาวชนเล่นนะครับเป็นอีกความสุขหนึ่งพวกเราเห็นแต่มืออาชีพเล่นนะครับไปดูน้องๆระดับ เล็กๆตัวเล็กๆที่โรงเรียนสาธิตนะครับจะ เห็นความน่ารักของน้องๆเหล่านั้นก็ขอขอบคุณครับท่านอาจารย์จาก โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงกรุงเทพมหานครนะครับที่ให้เกียรติกับทางตำรวจตระเวนชายแดนนะครับมาถึงจังหวัดสุโขทัยของเราขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ในประเภทดิวิชั่นสองเมื่อสักครู่นี้มอบรางวัลไปแล้วนะครับ ในสนามที่หนึ่งร้อยหกนะครับในประเภทดิวิชั่นสองทั่วไปนะครับ เอกบางใหญ่ทีมที่หนึ่งนะครับ น้องซุปเปอร์ไปคอยนานแล้วนะครับขอให้ไปที่สนามด้วยนะครับเอกบางใหญ่ทีมที่หนึ่งนะครับดิวิชั่นสองนะครับในรอบที่สองนะครับ และในสนามที่สองด้วยนะครับกำนัน ตัวทีมที่หกนะครับ ไปลงทำการแข่งขันกับเอกบางใหญ่ทีมที่สองด้วยนะครับในประเภทดิวิชั่นสองนะครับสนามที่สองกำนันตัวทีมที่หกนะครับลงสนามด้วยนะครับในรอบที่สองนะครับในสนามที่สองนะครับ อ้าวที่ ขอให้จัดดิวิชั่นสามนะครับ ตอนนี้มาสามทีมแล้วนะครับ ก็สี่แล้วนะครับสี่ทีมละ นะครับที่แจ้งความประสงค์ไว้เมื่อสักครู่นี้ยังไม่เห็นมาสมัครเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยครับเราจัดให้อีกสองทีมจัดเลยแบ่งสายนะครับมี X ให้นะครับ จัดแค่สองรางวัลนะครับประกาศไว้ก่อนเลยนะครับดิวิชั่นสามสองรางวัลเท่านั้นนะครับมีหนึ่งกับสองเท่านั้นเองนะครับ ชิงกันรู้เรื่องไปเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เมย่าน่ารักนะครับมาสมัครโอ้โห ฝ่ายรับสมัครก็แหมชื่นอกชื่นใจนะครับน้องน่ารักมากนะครับ ครับขออีกอย่างน้อยสองทีมครับมีไหมฮะ ดิวิชั่นสามมาสักครู่นี้ขอเรามาอยากให้เราจัด มาเลยฮะมาเลย เปตองประเพณีตชดโอเพ่นนะครับเรามีอย่างนี้นะครับเรามีอย่างนี้นะนะครับ ไม่ว่าจะจัดสถานที่แห่งใดนะครับเรามีความ ใกล้ชิดสนิทสนมกันนะครับระหว่างนักกีฬาเปตองของเรานะครับทั่วประเทศนะครับ แม้กระทั่ง จากอยู่กันไกลแสนไกลนะครับก็มาช่วยกันนะครับมาช่วยกันในการแข่งขันกีฬาซึ่ง เราใช้คำว่าประเพณีตชดโอเพ่น ท่านก็คิดดูนะกันนะครับว่า เราจัดเป็นประเพณีทุกๆปีนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากให้ นะครับนักกีฬามาร่วมกันแข่งขันกันเยอะๆอย่างนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเกิน คาดที่เราคาดการไว้นะครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกนะครับที่เราขึ้นมาจัดที่ ภาคเหนือตอนล่างนะครับและอากาศตอนนี้นะครับเย็นสบายมากเลยนะครับวันนี้เนี่ย ไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ ซึ่งเป็นครั้งน่าจะเป็นครั้งแรกไหมฮะโค้ชเก๋ นะโค้ชเก๋ ครั้งแรกไหมฮะที่ไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว แต่อาจสักครู่อาจจะมีน้ำค้างนะ อาจจะมีน้ำค้างเปาะแปะลงมาบ้างอันนี้ไม่ว่ากันเราต้องการอากาศเย็นๆอย่างนี้มานานแล้วนะครับเราไม่ได้สัมผัสอากาศเย็นๆอย่างนี้มานานแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับคงไม่มีเม็ดฝนลงมานะครับซึ่งมันเป็นอาถรรพ์จริงๆนะครับที่เราจัด หลายๆปีที่ผ่านมานะครับเรียกว่าสิบเก้าครั้งสิบเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราโดนฝนมาทั้งเรียกว่าทั้งเกือบสิบเก้าปีที่ผ่านมาจริงๆนะครับแต่ครั้งนี้นะครับไม่มีแม้แต่เม็ดเดียว นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับในประเภทดิวิชั่นสองนะครับดิวิชั่นสองนะครับ ช่างยาครับช่างยามาสนามที่สองด้วยครับนะครับ รอแข่งดิวิชั่นสองอยู่นะครับช่างยาครับอยู่ตรงไหนครับมาเลยนะครับในสนามที่สองนะครับ รอแข่งอยู่นะครับตอนนี้นะครับ และใน ดีสามหนึ่งพันหนึ่งพันครับจ่ายเต็ม ครับ ตอนนี้ทีมที่ห้ามาแล้ว